ทวีปที่อยู่รอบขั้วโลกใต้และถูกจัดให้เป็นดินแดนที่แห้งแล้งมากที่สุดในโลก มีอีกชื่อหนึ่งว่าทวีปสีขาว Great White Continent หรือที่รู้จักกันในนาม Antarctica เป็นทวีปที่มีความหนาวเย็นมากที่สุด และการสำรวจพื้นที่อันกว้างใหญ่นี้ยังไม่มีที่สิ้นสุด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ Scary Top List กับการจัดอันดับเรื่องราวลึกลับและน่ากลัวประจำสัปดาห์ และหนูดีเองค่ะจะมาเป็น host ให้กับเพื่อนๆใน อี พี นี้ สัปดาห์นี้หนูดีได้รวบรวม สิบ อันดับความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในทวีป Antarctica ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่อันดับ สิบ ค่ะ ทะเลสาบใต้ดิน Underground Lakes การค้นพบที่น่าเหลือเชื่อในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จากเรดาร์ที่ใช้สำรวจทวีป Antarctica การค้นพบนี้ถูกคาดคะเนว่าอาจจะมีทะเลสาบอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งนี้ถึง สี่ร้อย แห่งเลยทีเดียว นักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ว่าการเกิดขึ้นของทะเลสาบเหล่านี้ เกิดจากการที่พื้นดินแยกตัวจากทวีปโบราณที่เรียกว่ากอนวานาแลนด์ และเหตุที่ทะเลสาบเหล่านี้ไม่แข็งตัวเป็นเพราะว่าการกดทับของแผ่นน้ำแข็งค่ะ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีการค้นพบทะเลสาบวอสคอส พบว่าอยู่ลึกลงไปใต้พื้นน้ำแข็งถึง สามจุดห้า กิโลเมตรเป็นทะเลสาบใต้ธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดใน Antarctica แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันมีอุณหภูมิเพียงแค่ลบสามองศาเอง ถึงแม้ว่ามันจะถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเมื่อ ยี่สิบ ล้านปีก่อน และปี สองพันสิบสี่ กับการค้นพบระบบนิเวศของจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งในทะเลสาบวิลลันว่ามันสามารถเจริญเติบโตได้ถึงแม้ว่ามันไม่โดนแสงและโดนอากาศมาถึงหลายล้านปี แต่พวกมันนั้นคงอยู่ด้วยมีเทนและแอมโมเนียที่ใช้เป็นพลังงานในการเติบโตค่ะ อันดับ เก้า ภูเขาแห้งแล้ง แมคเมอร์โด แมคเมอร์โด Dry Valley ภาพที่เพื่อนๆทุกคนคิดเมื่อพูดถึงทะเลทราย จะต้องคิดว่าพื้นที่แห่งนี้จะต้องเป็นดินแดนที่มีแต่ทรายและมีความร้อนระอุ แต่อันที่จริงแล้ว Antarctica นั้นเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ พื้นที่นี้มีอากาศที่แห้งแล้งและมีลมแรงมาก ปริมาณน้ำฝนนั้นมีเพียงแค่ ห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปีเอง และมีถึง เก้าสิบเก้า ส่วนที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งค่ะ มีเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้นที่เป็นพื้นดินของทวีป และเจ้าพื้นดิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นที่สำคัญของนักวิจัยที่เรียกว่า McMurdo Dry Valleys เป็นเนินทรายขนาดใหญ่ที่สูงถึง เจ็ดสิบ เมตร และกว้างถึง สองร้อย เมตร ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่สามารถเล่นทรายในบริเวณนี้ได้ และพื้นที่เนินทรายแห่งนี้เป็นที่หวงแหนมากเลยค่ะสำหรับนักวิจัย เพราะพวกเขาค้นพบว่ามีสภาพอากาศที่คล้ายกับดาวอังคาร และพวกเขาก็ยังเผยว่าอาจจะค้นพบความลับจากดวงดาวดวงอื่นในพื้นที่นี้ก็ได้ แต่ก็ต้องรีบกันหน่อยเพราะเมื่อเวลาน้ำแข็งละลาย เนินทรายมันก็หายไปด้วยค่ะ ต่อกันที่อันดับ แปด ค่ะ น้ำตกเลือด Fall ตอนนี้หนูดียังไม่ได้พาพวกเราออกจากหุบเขาแมคเมอร์โดนะคะ ที่นี่ยังมีความงามจากน้ำตก ห้า ชั้นจากเทเลอร์กลาเชีย ไหลลงสู่ทะเลสาบบอนนี่ ซึ่งมันน่ามหัศจรรย์นะคะ และมันก็น่าขนลุกด้วย เพราะว่าน้ำตกที่ไหลออกมามันเป็นสีแดงสด มันดูเหมือนเลือดที่ออกจากบาดแผลและไหลผ่านน้ำแข็งลงไป แต่ว่าไม่ได้มีใครเป็นอะไรอยู่หลังน้ำตกนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้วิจัยออกมาถึงสาเหตุเบื้องหลังปรากฏการณ์อันนี้ได้ว่า น้ำที่ไหลออกมาเคยเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่อยู่ใต้ดินลึกถึง สี่ร้อย เมตร และพวกมันไม่ได้ถูกอากาศเลย เพราะน้ำแข็งที่ปกคลุมมายาวนาน และเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ มันก็มีความเค็มตามธรรมชาติและความเค็มนี้เค็มมากกว่าทะเลถึง สาม เท่าเลยทีเดียว แถมยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็กอย่างมากมาย และเมื่อน้ำนี้ไหลผ่านออกมา สัมผัสกับธารน้ำแข็งและอากาศ ธาตุเหล็กที่มีนั้นก็จะเกิดออกซิไดซ์ค่ะ และทำให้เกิดสนิมทำให้น้ำนั้นเลยกลายเป็นสีแดงเข้มค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเก็บบรรยากาศสวยสะพรึงแบบนี้ ก็ต้องเลือกหนทางใดทางหนึ่งแล้วค่ะ ระหว่างขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปหรือว่าซื้อทริปเรือสำราญที่ไปล่องเรือตรงรอสซี เพื่อเก็บภาพบรรยากาศนี้ค่ะ อันดับ เจ็ด ความประหลาดของสิ่งมีชีวิต Unusual Creatures อย่างที่เล่ามาให้ฟังแล้วนะคะ ว่าพื้นที่นี้เป็นทะเลทราย แห้ง กว้าง น้ำแข็งหนา ฝนน้อย และหนาวที่สุดในโลก คือว่าหนาวที่สุดของทวีปแอนตาร์กติกาเนี่ยถึงกับขนาดลบ แปดสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสเลยนะคะ แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ที่ถูกนิยามว่าเป็นสัตว์ป่าที่เป็นเอกลักษณ์มากที่สุด นักวิจัยได้ค้นพบสปีชีส์จำนวนหนึ่ง ที่พวกมันปรับตัวให้อยู่รอดกับสภาพอากาศที่เลวร้าย สิ่งที่พวกนักวิทยาศาสตร์เจอเหรอคะ ก็จะเป็นจุลินทรีย์ของปลาหมึกยักษ์ แล้วก็ปลาใต้น้ำทะเลลึกที่ใสๆและเห็น เอ่อ อวัยวะร่างกายของมัน ดูเหมือนว่ายังไม่ประหลาดใช่ไหมคะ ไม่งั้นเจอเซตนี้เลยค่ะ แมงมุมที่มีขายาวเท่าจานข้าว หนอนยักษ์ที่มีขนแปรงทองสีแวววาว และมันยังมีกรามขนาดใหญ่ที่มีฟันแหลมคมอีกต่างหาก และอย่าลืมว่าเจ้าพวกนี้มีชีวิตรอดอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นมากๆเลยนะคะ อันดับ หก ร่องรอยอารยธรรมป่าฝน Ancient Fossil and Rainforest แน่นอนว่าการค้นพบหลายๆอย่างที่เจอในแอนตาร์กติกา ผลการวิจัยซากดึกดำบรรพ์ของไม้และร่องรอยของต้นไม้และใบไม้ในเขตร้อนทำให้แน่ใจว่ามีป่าฝนจำนวนมากในที่นี่เหมือนกัน เยอะขนาดไหนไม่สามารถยืนยันได้ เพราะการค้นพบที่มากมายของฟอสซิล จากสัตว์ทะเลนก และไดโนเสาร์จากยุคครีเทเชียส และยังมีส่วนต้นของแมลงปีกแข็งที่อาศัยอยู่ระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบ ล้านปีก่อน และเซลล์สเปิร์มอายุ ห้าสิบ ล้านปี ในกล่องไข่ของหนอนที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว นี่ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของฟอสซิลที่ค้นพบนะคะ ยังมีอีกหลายๆอย่างที่สร้างความตื่นเต้น และยังถกเถียงกันว่าเจ้าพวกเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ ครึ่งทางกันแล้วนะคะ มาต่อกันที่อันดับ ห้า หลุมใหญ่มหึมา The Giant Hole หลุมนี้รู้จักกันในนามโพลิเนีย มันถูกค้นพบในทะเลเวดเดลของมหาสมุทรใต้เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นหลุมแรกๆที่ถูกเปิดออกจากน้ำแข็งที่หนาเตอะอันนี้ ความมหึมาของมันก็มีพื้นที่ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ตารางกิโลเมตร คิดว่าน่าจะขนาดเท่าไอร์แลนด์เลยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ต่างไม่แน่ใจว่าทำไมเจ้าหลุมนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้ มีเสียงหนึ่งก็ได้พูดมาว่ามันอาจจะเป็นเพราะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเปิดช่องนี้เอาไว้สำหรับให้พวกมันหายใจ แต่ในทางวิทยาศาสตร์คาดว่ามันได้เกิดก่อตัวขึ้นเพราะน้ำทะเลที่อุ่นกว่าและเค็มกว่าที่พบอยู่ส่วนลึกของทะเล ได้พัดวนเวียนอยู่ในกระแสมหาสมุทรจนละลายน้ำแข็งที่อยู่ข้างใต้มาจนถึงพื้นผิว มันก็เลยกลายเป็นหลุมแบบนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังคงทำการวิจัยต่อว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากหลุมมหึมาอันนี้อ่ะมันมีหรือเปล่า อันดับสี่ภูเขาเอเรบัสที่พร้อมปะทุ ภายใต้อากาศที่หนาวเย็นค่ะ ยังมีภูเขาไฟอีกสี่ลูกอยู่ที่เกาะรอส และพวกมันก็ดูเหมือนว่าจะสงบอยู่ที่บอกว่าเหมือนจะก็เพราะว่ามีเมานต์เอเรบัสที่มันได้ปะทุเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา เจ้าภูเขาไฟลูกนี้ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สุดโต่งเลยก็ว่าได้ เพราะภายใต้นี้มีแมกมาเหลว และทะเลสาบลาวาโบราณที่เดือดพล่านมาประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านปีแล้ว และด้วยความสูงของมันถึง สามพันแปดร้อย เมตร มันเลยกลายเป็นภูเขาไฟที่สูงเป็นอันดับสองในทวีปแอนตาร์กติกา แต่ฟังดีๆนะคะ เจ้านี่เนี่ยคือภูเขาไฟที่อยู่ใต้ที่สุดของโลกนะคะ มีทีมนักวิจัยสามารถปีนขึ้นไปได้แล้วเมื่อปี สองพันสิบสาม พวกเขาค้นพบถ้ำน้ำแข็งและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ความร้อนนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะขึ้นไปสำรวจกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลย มาที่อันดับสามแล้วนะคะ เชื้อราแอนตาร์กติกา Antarctic Fungi นอกจากซากฟอสซิล เชื้อจุลินทรีย์ที่พบมามากมายแล้ว ยังมีเชื้อราที่ระบุได้ว่าอาจจะเป็นเชื้อราที่มีในที่นี้ที่เดียวก็ได้ เพราะเชื้อราทั่วๆไปเนี่ยมันเจริญเติบโตในที่ที่อบอุ่นและมีความชื้น แต่เชื้อราในทวีปแอนตาร์กติกานี้มันสามารถเจริญเติบโตได้ถึงแม้ว่ามีสภาพอากาศที่หนาวเย็น พวกมันอยู่รอดด้วยอาหารในกระท่อมไม้ของนักสำรวจชุดแรกๆที่ทิ้งไว้ในกระท่อมไม้ตั้งหลายศตวรรษที่ผ่านมา นอกจากอาหารที่พวกมันกัดกินแล้ว ยังมีเชื้อราอีกหนึ่งประเภทค่ะ ที่กินปิโตรเลียมที่รั่วไหลออกมา จากถังเชื้อเพลิงที่นักสำรวจนั้นทิ้งไว้ด้วย คราวนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังเร่งศึกษาค่ะ ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถกำจัดน้ำมันที่รั่วไหลออกไปทั่วโลกได้หรือเปล่า นอกจากความหวังจากการวิจัยนี้แล้ว ยังไงพวกเราทุกคนต้องช่วยกันดูแลธรรมชาติด้วยนะคะ ก้าวเข้ามาสู่ความลึกลับอีกค่ะ กับอันดับสอง อุกกาบาตโบราณ Ancient Meteorites ถึงแม้ว่าพื้นที่ของโลกเรานั้นจะมีอุกกาบาตตกลงมาเต็มไปหมด แต่เมื่อไหร่ที่อุกกาบาตชิ้นนั้นตกลงมาที่ทวีป Antarctica ก็เรียกได้ว่าอุกกาบาตชิ้นนั้นแทบจะสมบูรณ์ที่สุด เพราะความหนาวเย็นของสถานที่นี้ทำให้เป็นการเหมือนเก็บรักษาคุณภาพของอุกกาบาต ทางฝั่งตะวันออกของที่นี่เนี่ยเหมือนจะเป็นทำเลทองของอุกกาบาตก็ว่าได้ค่ะ การเก็บตัวอย่างมากกว่า สองหมื่น ตัว ที่ค้นพบตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จนถึงปี สองศูนย์หนึ่งสาม มีการค้นพบอุกกาบาตขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากถึง สิบแปด กิโลกรัม และชิ้นส่วนของดาวเคราะห์น้อยเวสตา และบางส่วนของดาวอังคารนักสำรวจได้ค้นต่อไปอีก สี่สิบ วัน ยังค้นพบอุกกาบาตอีก สี่ร้อยยี่สิบห้า ตัว รวมน้ำหนักแล้วมีถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห มาที่ความลึกลับอันดับหนึ่ง เอเลี่ยนและอาณาจักรที่หายไป Aliens and the Lost City ทวีปแอนตาร์กติกาเป็นแหล่งรวมความลึกลับ และมีทฤษฎีสมคบคิดรวมกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่การค้นพบกะโหลกศีรษะที่ยาวกว่ามนุษย์ บันไดขนาดยักษ์ และสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า และมันได้ปรากฏใน Google Earth ด้วยนะคะ ทำให้หลายคนเชื่อว่าหน้าที่แห่งนี้นั้นมีการอาศัยอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือว่าตอนนี้เขาก็อาจจะยังอยู่ก็ได้นะคะ ทุกปีมีการรายงานความเคลื่อนไหวของ ยู เอฟ โอ จากที่นี่ จนกลายเป็นอีกสถานที่ที่นักล่าเอเลี่ยนนั้นจับตามองอยู่ ความลึกลับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ จากที่บอกตั้งแต่ต้นว่าที่นี่ยังไม่มีใครสามารถสำรวจอะไรได้หมดทำให้มีข้อมูลบางส่วนเกิดขึ้นว่าเมืองที่สาบสูญแห่งแอตแลนติสถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งที่ลึกลงไปหลายกิโลเมตร มันมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีอารยธรรมอยู่ในทวีป Antarctica แต่ก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะคะว่าทวีปนี้เป็นแหล่งที่ตั้งของเมืองที่สาบสูญในตำนาน และทั้งสิบความลึกลับนี้บางอย่างยังหาบทสรุปไม่ได้เลยนะคะ จากความทุ่มเทของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกทำให้ยังมีการค้นพบที่น่าอัศจรรย์ในดินแดนแห่งนี้ และยังมีหลายคนที่ยังไม่หยุดการคาดเดาว่าใต้พื้นดินสีขาวนี้มีอะไรซ่อนอยู่ หากเพื่อนๆเองเป็นคนที่ชอบความลึกลับและน่าค้นหาแบบนี้เหมือนกัน ติดตามกันแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ สัปดาห์หน้าจะได้มาเจอกันอีกกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ ขอบคุณไลค์แชร์และก็ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคุยกับพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย